ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับเมื่อนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยกะ หลังจากที่ ลงคลิปแบ่งนกให้คุณพ่อยันเนาะครับเนาะเออเมื่อนี้ก็กลับมารับผิดชอบคือเก่าแล้วครับผม <laughs> ไปส่งนกให้แล้วแหละครับผมแล้วว่ามาแม่ว่าท่านว่าผู้ไทยเนาะไปส่งพอเฮ็ดบ่เป็นเด้ว่าท่านว่าอ้าวก็ บ่หม่อมเจ้าของคือเก่าแหละครับผมแต่ว่าก็ดวงดีแน่ตัวนึงอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าเอาเอง <laughs> ตัวหนึ่งเพิ่นว่าเอาเองว่าซั่นว่าแล้วว่าแต่ว่าอีกตัวหนึ่งพอเฮ็ดบ่เป็นเนาะก็สิ นั่นแหละครับผมแล้วก็ ยังมามื้อนี้ก็ สิมีธุระธุลังไปตลาดเนาะครับเนาะไปเอาของพอดีแล้วก็เลยอ่ะ
ก็เลยให้คนอยู่ใกล้บ้านมาเอา
ก็เลยแม่นผมนี่แหละครับผม สิเป็นไปคนไปส่งให้แล้วตัวนี้ไปกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะน่าจะเอ่อไปไปกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
มีการหนึ่งตัวที่ได้แต้มแล้วนะแต้มนึงนั่นละ
ลงอ่ะ อ่ะเป็นตัวเฉลยแต้มนึงอ่ะนี่ครับพอยันเฮาอ่ะพอยันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ล้อส่งนกคือกันเต็ดแล้วเนี่ย
ล้อตรงล้อทำไปแล้วออกออกหา
ออกเสร็จแล้วเนี่ย
ออกไปจากหลักก็ไฟกินข้าวแซ่บแล้วแล้ว
เอ้
ขันมันขันขันมันล้อต้อนนกหรอก
ย เออพักก้อนเมื่อน่ะเดี๋ยวส่งนกก้อนค่อยไปขันท่านนะ
ส่งนกหรอก อืม อืม หมอบอกไปแล้วมันคำเลยเวลานอนแล้ว
โอ้มันขำแล้วเนาะ กะเอาพอตัววานั่นละเอาลงมาเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งนั่นละตัวที่เฮาสิส่งกลับ เอออันมีเพิ่นก็ถามหลายคนอยู่ว่ามีอีกจักตัวบ่แบ่งนกที่ว่าพอสิแบ่งได้เนี่ย
ว่ามันก็ ว่าตัวมันมีตัวเดียวนี่แหละคันผู้ผู้ผู้อยากได้ก็จะปล่อยตัวเดียวยังอีกตัวเดียวคันนี้ปล่อยนั่นน่ะมันของมันของราคามันของ มันได้นกแล้วเนาะ
โอ้
นกสองสามตัวสาม
โอ้มันได้ราคาโอ้มันคนละราคามาเถอะเออเอาเอามาจดกันเบิ้งแน่สั่นน่ะ
แม่
เอามาให้พี่น้องเบิ้งน้ำแน่สั่นถ้าจะผู้เพิ่นถามมาสนอกก็
ก็เลยว่ามันว่าอยากได้อยากเรียนก็จะแบ่งไว้เรียนก็ว่าได้ว่ายังก็ว่าได้แบ่งยังนกอะไร
เออ เออนี่เราโฮมนี่ก็ได้โฮมนี่ก็ได้เออพี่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 เอาพี่
วันนี้ตัวนี้วางหัน
เออเอาเอาตัวนึงนี่วางหันเตะอ่ะนี่
อืมอืม มันคนละเสียง
คนละเสียงตัวนี้ก็นี่แหละครับสิเดินทางไป ว่าได้เฉลยแต้มหนึ่งแล้วเนาะตัวเนี้ย
กาฬสินธุ์
ตัวนี้ไปกาฬสินธุ์แหละครับผมสิส่งให้อาจารย์เพิ่น
ตัวนี้มันเป็นนกคนละเกียรติ เกียรตินี้เกียรติ
อัน ขนหัวเนี่ยมันผลใส่ตะไคร้เห็นป่ะเนี่ย
ตะไคร้ตะไคร้
โอ้มันเป็นหยังเนาะ
น้ำน้ำแรงมันจาก ต้องตะไคร้น้ำแรงอ่ะ
โอ้
วันก่อนที่นอนนะ
อืม
มึงออก
อ่าเบิ้งเอาว่าท่านเดี๋ยวนี่นะครับตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวสิทำการเอาเขากล้องไป เห็นไหม นี่ คือละเมิดเถอะเหรอ
ตรงมาต้องคุณเขียน
อืมเอา
ขาวๆที่ผมไง เป็นนกฝึกเบิร์ด แล้วมันหนังติดเลยหลายก็ตัวนั้น
อืม
เพราะว่ามันนกนกนกตัวนี้มันเกียรติดีก็ตัวนั้น
โอ้
มันนกไข่ไง
เพราะว่าตัวนี้ออกดูก่อนวะ
แมนมันเป็นนกไข่ไงเขา
โอ้ อ่ะครับผมกะทินี่แหละเดี๋ยว
เพราะว่าตัวนี้ ออกดูก็มู
จดเบิ้ง นี่ ก่อนเขากล้องเดี๋ยวจะได้เอาเขากล้องแล้วครับผมอ่าน่าจะเป็นเบอร์รถโทรมาแล้วละบัดเนี่ย
เขาของกันแม่นึกว่า ตัวนี้มันเป็นนกน้อยนกเจ็ดแปดเดือนนึงตัวนี้มันจะเข้าหาขวบแล้วนกตัวเนี้ย้
โอ
นกนกมันก็เราดู
โอ้นกคนละเบอร์
คนเราดู
คนละอายุอ่ะครับเดี๋ยวกัน ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยว
เนาะเก็บก้นตัวไหน บอกความเราเลยนะไปให้เขาเราเลยนะ
อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ กะแบ่งอยู่กะ เปิดไว้สามเท่าว่าซั่นว่า ค่ารถหาร้อยคือเก่านั่นละ เอาไปเป็นสามสิบหาพร้อมส่งตัวเนี่ยแต่ว่าเรา คนละราคาเนาะครับเนาะเนี่ย ตัวนี้มันเป็นนกที่ว่าเราเล่นออกดูแน่อยู่
มันมันอยากออกแล้วละแต่ว่า
เออ
มันออกมันกินจะเลยแล้วละ
เพราะว่าอายุแล้วมันสิฮอดขวบแล้วนกตัวเนี่ย
ว่าเป็นคน คนป้านกหลายแต่ว่าเป็นนกจ้อคนละแต่ว่าวันนี้มันเป็นนกฝึกอยู่มันท่านได้
อ่า
เคยเขาสิบตัว
ท่านได้เสลยพอสิบเปอร์เซ็นต์ได้เสลยสามตัวนึง
สามตัวแล้วก็เลยว่ามันออกไปก็นั่นเรียนอยู่ขันขันมีนกป้าเรียนน่ะมันก็ขันไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละ
อ่า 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 นี่ครับ อืม อ่ะเมื่อกี้ก็เป็นรถโทรมาคือว่าล่ะครับผมเพิ่นนัดเอารถ อันเพิ่นนัดเอานกไปขึ้นรถแล้วเฮาก็สิ เอาเขากล้อง แต่ว่าตัวนี้ก็นี่แหละครับผมเราก็แบ่งอยู่ให้ได้อยู่ สำหรับผู้ที่สินั่น
ผู้อยากผู้อยากเรียนน้ำ
อ่า ผู้อยากเล่นน้ำอีกแต่ว่าตัวนี้ก็ราคาเพิ่มมาอีกเพราะว่ามันนกคนละอายุคนละนั่นเพราะว่า ตัวนี้แล้ว
มันก็ความต่อคักแล้วตัวนี้ตัวนี้มันนกฝึกตัวนี้มันนกเจ็ดแปดเดือนยังนกเพิ่งลงฝึก
อืม นี่ครับก็พูดสำหรับที่ถามมานะครับเนาะก็เหลือนี่แหละตัวนี้แหละที่ว่าพอแบ่งได้อีก ส่วนตัวนี้ก็จะเอา
ออกเลย
เข้ากล้อง หนารถพุ่นละพอฟังพุ่นละ อ่ะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอานกเขากล้องแล้วก็ที่ทำการไปส่งนะครับผม เพิ่นโทรมาแล้วมันสิเพิ่นสิถ่าโดนเดี๋ยวเพิ่นสิถ่าโดนนะครับเนาะ อ่ะครับผมก็ใส่กล้องประมาณนี้นะครับเด้อดีเด้อเสียก เสียกอยู่นี่ครับใส่ติดไปน้ำแล้วก็นกอาหารน้ำใส่เรียบร้อยแบบนี้ก็นี่ครับเดินทางเอาบอกมันเนี่ยบอกมันเนี่ย
เออไปแต่เช้าเออไปให้
เออ
นั่นเด้อไปให้คำให้คุ้นทางนาไปให้ให้มันมานหางจะเลยมันมานที่มันมานเนี่ยเพิ่นได้ถามหาวเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็ไปจะได้เสียชื่อเสียงเขา
อืม ครับผมตัวนี้ก็ คุณพ่อก็ ออกค่าน้ำมันให้ผมนะครับเนาะสำหรับส่งตัวนี้อ่าแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเด้อ อาจจะแจ้งไว้เลยขันผู้ใดสิเอาขาได้ส่งทางไกลกะออกค่าน้ำมันคือว่าล่ะครับค่าน้ำมัน อ่าให้ผมแล้วก็ค่าน้ำมันรถส่ง อ่าเสียสองค่าน้ำมันมันเถอะแล้วก็ค่านกกะ คุณพ่อก็แจ้งไปแล้วนะครับเนาะเออ เป็นสามสิบห้าเออก็พร้อมส่งแล้วบัดนี้ค่าน้ำมันอีกกะ สี่สิบเต็มแล้วครับเอาว่าง่ายๆซะ นกตัวไหนสี่สิบเต็มคันได้ส่งทางไกลเนาะครับเนาะก็สี่สิบก็คือ อ่า สี่ใบเท่าอ่าพร้อมส่งว่าง่ายๆซะคัน สำหรับผู้มาเอาเองกะ นี่แหละครับ สามสิบแหละน้ำคุณพ่อเพราะว่าบ่ได้เสียค่ารถเด้ ได้เสียแต่ค่านกเนาะพ่อแม่นปะ
แหม่
อ่าก็เสียบางสามสิบเออ แต่ว่าถ้าได้ส่งอ่าทางไปทางไกลเออมันต้องมีค่าน้ำมันแหละครับผม
แต่ว่ากัน อืมเพราะว่า
อ่า
บ้านมันไกลตลาด
อ่าบ้านไกลตลาดครับแลนมาเอาผมต้องแลนออกจากบ้านมาเอานกน้ำอีพอ
สองต่อ
สองตัวเอาเร็วแลนเข้าตลาดอีกเด้อบาทนะครับบาทนะฮะก็ อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะก็สำหรับอ่าคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมเพราะอ่าส่วน อ่ารายละเอียดงานแข่งจังใดก็จังว่ากันจงมาแจ้งเพิ่มเติมอีกครับผมเพราะว่า นะครับเมื่อนั้นก็คุณพ่อก็มอบรางวัลทางบัตรให้เฮานกแม่ตัวนึงนั่นแหละแต่ว่าหางบ่ทันมาเอาอยู่ ก็รางวัลเพิ่มเติมกันสำหรับอาจารย์คุณพ่อท่านใดสิสนับสนุนก็ติดต่อได้ครับผมติดต่อได้ตลอดครับบ่ว่าจะเป็นทางเฟซทางไลน์กับเบอร์โทรนี่ครับผมใต้คลิปนี้ละอ่ะสำหรับผู้ใดสนใจนกหรือว่ารายละเอียดจังไดก็เนี่ยครับผมก็สิถิ่มเบอร์ไว้ใต้คลิปคือเก่า ก็สรุปว่าเหลือตัวเดียวนะพอเนาะบัดเนี่ยเออเหลือแต่ตัวนี้ละ
แม่นกัน นี่ก็ยังในนกพะเนียดพร้อม
เออ
เลยล่ะ
เออเอานกพะเนียดเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวพูดเลยเออจะพามากันไหม
ไม่เออบ่ได้ต้องการนกพะเนียดว่านกแอบ
เออ
แอบพะเนียด
เออฮะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ที่ว่าแบ่งสี่สีพร้อมทรงนี่ก็ความหมายคือว่า
แอบฝึกพะเนียดนั่นล่ะ
อ่าได้เฉลยสามแล้ว คือว่านกอายุดีอยู่แล้วพร้อมก็คือพร้อมลากพร้อมเล่นนะไปนกตัวเนี้ย
พร้อมแล้วเพราะว่า
แต่ว่าหมูนั่นก็ฝึกไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยหมูเนี่ยหมูนี่เพราะว่ามันเพิ่งได้แต้มเดียวหนึ่งแล้วว่ะ
เพราะว่า มันอยู่บ้านมันนกบ่ใครมี
เออไปหมองนกหลายๆก็จะคืออยู่เนาะพอเนาะ
แมน
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้อ่ะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มือนี้ครับอ่ะคุณพ่อสายันเฮาขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ